Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Delta Force Hawk Ops นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวFPS นะครับท่านผู้ชมนะมาใหม่นะครับในปี 2024 นี้เลยนะท่านผู้ชมนะตอนนี้เขาเปิดแล้วให้ไปเล่นอย่างเป็นทางการนะครับท่านผู้ชมนั้นจะมีในส่วนของ ภาษาไทยนะครับกับภาษา อังกฤษนะแล้วก็ภาษาต่างชาติ บากะ เฮ้ย แกนะแก เอาล่ะคนดูไปโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดเกมอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากจะโหลดมาเล่นนะ ก็มีเวอร์ชันมือถือด้วยนะครับแต่ตอนนี้เวอร์ชันมือถือที่เป็นเซิร์ฟของ Garena เนี่ยยังไม่มานะท่านผู้ชมนะแล้วก็มันจะมีแค่เซิร์ฟจีนอยู่ตอนนี้แต่ว่าในส่วนของเซิร์ฟตัวเนี้ยที่ผมเล่นอยู่เป็นเซิร์ฟของ Garena มีภาษาไทยนะท่านผู้ชมนะวิธีการลงอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อคนดูเด้อ โหลดมาเล่นกันได้นะครับอันนี้ด่านใหม่นะท่านผู้ชมนะผมไม่รู้มันด่านชื่ออะไรใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะท่านผู้ชมนะด่านใหม่ ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับ นี่อันนี้ผมเล่นหมอนะท่านผู้ชมนะ ปึ๊บ ชุบเพื่อนก่อน สวย อุ้ย สวยลำตรงนี้ก่อนโอ้โห ยิงก่อนครับ โยนยาก่อนนะตรงนี้ สวยเข้ามาแล้ว ลุยลุยเลยโอ้โหด่านนี้ภาพแบบดีจัดคนดู สวยสวยเก็บสองเก็บสอง ยิงอัดเข้าไปก่อนนะคนดูนะตอนนี้ Medic ชุบอยู่ชุบอยู่เพื่อน สวยสวย มันมีตัวมีกระแหลมตรงนี้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Smoke barrage ready.
ทุบครับ วู้ฮู้ตัวนี้มันสไลด์ไม่ได้นี่หว่า ยิงได้อยู่ยิงได้อยู่ ทุบเพื่อน เย้ very good เอาเว้ยเอาเว้ยอันนี้แบบเป็นยึดจุดนะคนดูสนุกอยู่นะนี่ด่านนี้ <laughs> ใช้ได้นี่แหละ ไปเลยเพื่อน เอ้ยเพื่อนแม่งเราเพื่อนเราแม่งเอารถถังลงเลยว่ะ <laughs> โคตรเอาโคตรเอาใจโคตรเอาอ่ะดูดิคนดู นี่ โอ้โห เอาเรื่องเลยครับนาย นี่เอาจ้า <laughs> นี่มันขับรถถังแล้ววิธีเอารถถังก็กดเลข5ค้างไว้นะทุกคนนะแล้วก็เลือกไปตรงเนี้ยนะครับมันจะเลือกยานพาหนะได้ถ้าแต้มเราถึงนะแต้มต้องอย่างน้อยก็12,000คะแนนนะท่านผู้ชมนะ เก็บกระสุนก่อน โอเค โอ้ยสนามเพาะว่ะคนดูด่านนี้ โคตรเดือดคนดูโคตรเดือด ดูดิ โอ้ภาพโคตรได้อย่างกับ Battlefield เอาเลยเอาเลยเพื่อน สวยโอ้โหโคตรโหดคนดูภาพสวยจัด เนี่ยเอ้ย นะครับโดดหมอบลงมาชุบเพื่อน very good เอาเลยเพื่อนเอาเลย โอ้โหภาพสวยมากคนดูผมบอกเลย ด่านเหมือนด่านแบบสนามเพาะเลยอ่ะ มันก็ด่านสนามเพาะนี่มาตรงนี้ เพื่อนเราแตกเพื่อนเราแตก เพื่อน สวย สวย ชุบครับโคตรตึงอ่ะ เอาเว้ยเว้ย สวยสวย เอารีบตายแทนหัวหน้า ไปไปไป สวยครับเพื่อน ระเบิดเอ้ยข้างหลังมี ตรงนี้ เอาเรื่องเอาเรื่องคนดู สงสัยผมต้องเล่น สายนี้แหละ แต่หมอก็จำเป็นอยู่นะคนดูถ้าเล่นหมอเนี่ยหมอจำเป็นอยู่นะครับ โอ้ ด่าน ภาพแม่งโคตรอลังการนะคนดูดูดิ นี่มัน Battlefield หรือว่ายังไงวะเนี่ย โอ้โคตรได้อะคนดูดูดิ เอาจัดไปลุย เชโด ลุยเลยเพื่อน โอ้โหรถถังโคตรเบิ่มอ่ะ ผมต้องเก็บอันนี้แหละเก็บคะแนนไว้ แล้วรถถังลงมาเล่นนะ สวยแตกหนึ่ง อุ้ยโอ้โหสไนใครวะ ยิงจากไหนวะเนี่ยอู้ปืน M16A4 ว่ะ ปืนมันแหลมอยู่นะ เปลี่ยนเป็นสไนดีกว่าผมจะเอาสไนมาลอยแล้วกันนะ สงสัยต้องใช้สไนมาลอยนะครับ อันนี้ยึดเป้าหมายนะใคร คงคะแนนได้เยอะกว่าก็อยู่ได้นาน โอเค ลิงก์ก่อนเลยครับตรงนี้ มีไหม ตรงนี้ไม่ค่อยเจอนะคนดูนะ นี่เนี่ย สวยโอ้โห โคตรตึงคนดูสไนร้อยหลาไม่ใช่ร้อยหลาสไนโลนึงอ่ะคนดูดูดิ เอาเว้ยเฮ้ย โดนอยู่ตรงเนี้ยแต่ไม่ตุยสไนโลนึงนี่แน่สวยสวยเพื่อน โอ้โหเมื่อกี้นี้แม่งโคตรแม่นน่ะ เอาเว้ยเว้ย นี่มีอีกไหม ผมส่องดูก่อนนะครับ ผมต้องไม่ให้มันดันเข้ามาได้นะทุกผู้ชมนะ มันอยู่ข้างในนี่เลย โอ้โหโอ้โห มีเต็มเลยนะตรงนี้ แต่มุมนี้เริ่มไม่มีแล้วแหละ B1 นี่ต้องเข้าไปยึดหน่อยนะครับ นี่เนี่ยสวย นี่เนี่ยสวยฮ่าสไนโนตึงเว้ย เอาเลยเข้าเลย ระเบิดยัดครับ สวย นี่แน่ ผมพยายามจะเอาสไนอัดเข้าไปนะคนดูนะสไนอัดเข้าไปคืออะไรวะ <laughs> สไนร้อยหลาเมื่อกี้นี้โดนก็สุดยอดแล้วนะไอ้ด่านนี้มันไม่ชื่อด่านชื่อว่าอะไรเนี่ย Trick and Effect เหรอฝ่ายบุกโอเค ไปไปไป ยัดเข้าไปเลยครับคนดู ตอนนี้ผมมองไม่เห็นหลุมเนี่ย อุ้ย หัวเกือบแตก ไปไปไป โอ้ในนี้เต็มเลย สวย สวย เอาเว้ยเว้ย สวยสวย ผมลืมเปลี่ยนไอ้นี่มาเลยเปลี่ยนสโคปมานี่มา อุ้ยมันมีหมอมันมีหมออ๋อฝั่งเราฝั่งเราอุ้ย ถือว่าเดือดถือว่าเดือด ฝั่งนี้โคตรเดือดคนดูผมบอกเลย นี่แน่ ไหวครับแตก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  อันนี้มันกาจะมีหมีกระแลมหมีกระแลมเหรอ โอ้ย เจอตัวนี้พอดี มันรอนานแล้วนะตัวนี้ ผมไม่ควรใส่ scope นี่มันเนี่ยผมควรเปลี่ยน scope มาตั้งนานแหละ นั้นเปลี่ยนไม่ได้นะเวลาอยู่ในนี้ เดี๋ยวเราไปก่อนจู้ นี่ ไหวเจ็บเจ็บเจ็บแตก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  สนามพ่อมันเป็นเนี่ยนะ โอเค ถอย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 
Time to paralyze them.
เนี่ยมันจะมีแค่บางสายที่สไลด์ตัวยิงได้นะท่านผู้ชมนะ โอ้โห มุมนี้แม่งโคตรอิ่มอ่ะ มาเว้ยมาเว้ยสนามพ่อนูตรึง สวยโอ้ยิงแบบไม่ขึ้น scope ได้นี่หว่าคนดูปืนพวกนี้
Bravo 1 is under attack.
ผมจะมาตึงกำลังช่วยเพื่อนก่อนแถวนี้ อู้ ป้อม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  นี่ เฮ้ย สวย นี่เรียบร้อยครับวู้ฮู้ เอาเว้ยเอาเว้ย อย่านะอย่านะ ตึงกำลังไว้ตรงนี้นะครับจุดนี้
Allied troops neutralizing objective Bravo 2.
จุดซ้ายผมคิดว่าถ้ามันโผล่มามัน โดนผมแน่
One of our objectives has been attacked.
ไม่โผล่เว้ยไม่มีใครโผล่เว้ย ก็ตึงก็ตึง เว้ย หลังมันเข้ามาแล้วนี่มา
Bravo 2
เนี่ยมันมีคนแอบไปยึด B1 นี่มา สวย สวย มาเคลียร์มาเคลียร์ เว้ย กระสุนโหลดโคตรนานนะคนดู Take it down Take it down
The enemy has taken over objective
สวยสวย
2.
โอ้ยโอ้โหอยู่พอดีเลย โคตรตึงเนี่ยโอ้แต่ปืนเรานะ support นะเราเล่นสาย support นะ ปืนแม่งยิงโคตรดีอ่ะ อันนี้ต้องดันจุดไปนี่มานี่
Sector Bravo captured.
B sector สวย
Neutralize all enemy forces.
ฝั่งมันต้องถอยกลับแล้วนะท่านผู้ชมนะ5 4 3 2 1โอ้โหโคตรเดือดโคตรเดือดด่านนี้ ผมบอกเลยว่าเดือดจริง นี่ Desert Eagle นะไม่รู้ว่ากดดูกดอะไรวะกดดูยังไงวะ emo เหรอ เออ emo นี่ เอาเรื่องจัดคนดู อุ้ยแต่ก็ใช้ได้นะปืนเนี่ยผมลองไปยิงดูก่อนนี้ว่ามันโหดไหมปืนนี้ น่าจะโหดอยู่นะถ้าเป็นพกเนี่ย น่าจะแรงนะคนดู ยาฮู ไปไปไป โอ้บุกเข้าไปข้างในแล้วนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ ซ่อมได้ไหมวะ ผมยิง AT4 เข้าไปก่อน โดนใครไหมวะน่ะ ยิง ดันเข้าไปนะครับท่านผู้ชมนะ โดนใครไหมวะ เฮ้ยมีคนเอารถลง รถใครได้ขับปะน่ะ โอเคพวกเราขับ โดนไปแล้ว อยู่ระเบิดครับ เรียบร้อย เฮ้ย จากมุมไหนมาน่ะโอ้โหมันมีตัวลอยตรงนั้น มาแล้ว สงสัยต้องเอาสไนมาแล้วว่ะคุณดู ดีนะตัวนี้มันมีให้เลือกอยู่ ผมเอาตัวนี้ลงแล้วกัน respawn มุมนี้ลงได้
Enemy attempting to regroup. We must capture the new sector.
ยิงตีน ยิงตีนล่วง <laughs> ล่วงเลยครับ โดนตีนก็ล่วงเลยครับนี่ ตรงนี้ยิงไม่ได้คนดูนะ อันนี้อยู่สูงไปผมมองไม่เห็นนะ อย่างงี้อุ้ยอุ้ย ล่วงหนึ่งสไนโคตรเทพ เอาเว้ย โอ้ยต้นไม้ใบไม้แม่งบัง ยังไงนั่นไง โดนอยู่โดนอยู่
Allied troops neutralizing objective Charlie.
ยึดไว้ยึดไว้ยึดไว้ สโมปี้แม็กซ์ ปิ้ว อู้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  มันอยู่มุมนั้นมันอยู่ในตึกมันอยู่ในตึก เพื่อน ไอ้จิ๊ก จิ๊ก จิ๊กเออสวย <laughs> หน้าแม่งหมวยมาแต่ไกล มันมีตัวหนึ่งอยู่ในนี้แหละ อุ้ย นี่หนึ่งนัด หนึ่งนัดสวย โคตรโหดอ่ะ
Objective Charlie clear.
เอาเว้ยเว้ย
Stay frosty.
หนึ่งนัด แต่สไนส่วนใหญ่ยิงนัดเดียวไม่ตายนะต้องยิงโดนหัว อย่างเงี้ยโดนหัวร่วงอยู่ ร่วงสอง เอาเว้ยเอาเว้ย เกือบเก็บร่วงสามอ่ะ ร่วงสามสวย
Ready to deploy.
มีตัวหนึ่งมุมนี้นี่มา ร่วงสี่ พูดบอย ร่วงห้าอุ้ย ร่วงห้า นี่เนี่ยร่วงห้าของแท้ ร่วงหก นี่
Roger that. Artillery barrage incoming. Allied troops launching an assault on
โอเคนัดนี้ ต้องมีคนโดน เอาเว้ยเอาเว้ยโคตรตรึง นี่ยิงตูด สวยเลยเพี้ยน
Secrets under my arrow.
ต้องดูซูมดูพวกสไนอ่ะ นี่มันมี นี่เนี่ยครับเป็นไงล่ะสวนนี่ นี่เนี่ยครับ เก็บสองเก็บสอง ปิ้ว สวยสวยสวย ไอตัวด้านบนเนี่ยมันยิงเข้าไปยากนะคุณดูนะ ผมจะหย่อนหน่อย นั่นแหละ
Bullseye.
นั่นแหละโดน ต้องขีดมาร์คสองนะ นี่ สวยนี่เนี่ย เว้ยกระสุนหมดแป๊บนึง เก็บกระสุนก่อน ผมนี่ไม่มีกระสุนที่เก็บเลยนี่หว่ายังไงอ๋อมีอยู่มีอยู่โอเคสวย ตายยังวะ ตุยแล้วตุยแล้วตุย ว้า มีอาร์ค AUG นี่มันแอบลอยนี่ว่า โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Delta Force Hawk Ops นะในGlobal Serve เซิร์ฟไทยนะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนอะสำหรับวันนี้พี่โคตรก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า